เข้ามาครับคุณวชิรวิทย์เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
นอกจากจะขอพรแล้วก็แก้ชงตามความเชื่อเพื่อความสบายใจแล้วนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเป็นความหวังที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็คือการทำงานของรัฐบาลนโยบายต่างๆนโยบายใหม่ๆที่จะออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะเป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่จะบอกได้นะครับว่าปีใหม่ปีนี้ชีวิตของประชาชนที่มาขอพรที่นี่จะดีขึ้นตามคำอธิษฐานหรือไม่ครับ ไม่ว่าจะเกิดปีชงหรือว่าไม่ได้เกิดปีชงนะครับก็มีประชาชนทุกปีนักษัตรเดินทางมาขอพรศาลเจ้าพ่อเสือในช่วงปีใหม่อย่างเนืองแน่นครับโดยเฉพาะคนที่เกิดปีจอที่เชื่อว่าครบรอบปีชงปีนี้อาจจะเกิดเรื่องร้ายก็แก้เคล็ดด้วยการทำพิธีปัดตัวสะเดาะเคราะห์และเผากระดาษเหมือนเผาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเองครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าทุกช่วงเทศกาลก็จะมีประชาชนที่จะมาขอพรที่ศาลเจ้าพ่อเสือจนได้เห็นภาพคนเนืองแน่นแบบนี้เป็นประจำและก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มมากขึ้นตามกระแสสายมูที่จะมีการตะเวนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยหวังให้เรื่องงานเรื่องเงินโชคลาภหรือว่าขอพรให้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคในชีวิตครับแต่ว่าเสียงสะท้อนจากประชาชนที่มาขอพรจากศาลเจ้าพ่อเสือในวันนี้ก็บอกว่าปีก่อนย่ำแย่ครับอยากให้ปีใหม่นั้นดีกว่าเดิมจึงหวังขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยขณะเดียวกันการทำงานของรัฐบาลและนโยบายต่างๆที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจก็มองว่าเป็นปัจจัยหลักที่จะชี้ว่าปีใหม่ปีนี้ชีวิตจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงครับ
ก็คาดหวังในเรื่องของรัฐบาลด้วยเรื่องของประชาชนและก็ทุกๆอาชีพด้วยนะนะพี่ก็คาดหวังว่าเออจะให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่คงที่แต่รัฐบาลก็จะหมุนไปหมุนมาแล้วก็ไม่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ทุกคนก็ก็คาดหวังไว้ว่าคงจะดีขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ไปเรื่อย
ใช่ก็หวังว่าปีนี้มันน่าจะดีขึ้น
มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่
หวังหวังหวังให้ปีนี้ดีขึ้น
นะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมแต่เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายว่าจะนั่นไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่าคุณป้าหน่อยครับเราเราหวังยังไงบ้างครับปีหน้า
อ่า ก็ปีหน้าก็หวังว่าให้เศรษฐกิจดีกับปีที่แล้วน้ำมันก็จะถูกลงหน่อย
ใช่อันนี้เราหวังอยู่
เอออย่างเงี้ยค่ะเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะคนจนอะไรก็จะมีงานมีการทำมีอะไร
แต่ลึกๆก็ ใช่
อันนี้เราขอเจ้าพ่อเสือด้วยไหมหรือว่าอันนี้ต้องให้
ไม่ได้ขอแล้วค่ะว่า
อันนี้ต้องให้รัฐบาลทำเหรอฮะ
คิดถึงว่ารัฐบาลควรจะทำบ้าง
ด้านผู้ค้าของไหว้หน้าศาลเจ้าพ่อเสือก็บอกนะครับว่าส่วนใหญ่ที่มาแก้ชงก็เพื่อให้เกิดความสบายใจครับขณะที่อีก signature หนึ่งของที่นี่ก็คือการขอลูกนะครับผู้ค้าก็บอกว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจที่แย่ลงประกอบกับคนรุ่นใหม่วางแผนครอบครัวคำนวณค่าใช้จ่ายมากขึ้นก็ยอมรับว่าทำให้ยอดขายของไหว้เพื่อขอลูกจากเจ้าพ่อเสือลดลงเช่นกันแม้รัฐบาลจะมีนโยบายส่งเสริมการมีบุตรแต่ก็ต้องไปพร้อมๆกับสภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นขณะที่ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าปีนี้เป็นปีมะเสงหรือว่าปีมังกรตามคติจีนซึ่งเป็นปีที่ฤกษ์ดีที่จะให้กำเนิดบุตรจะทำให้คนมาขอลูกจากเจ้าพ่อเสือเพิ่มขึ้นหรือไม่ครับ
ช่วง สามสี่ ปีที่แล้วคนจะเยอะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกลดน้อยลงแต่ถามมีเรื่อยๆเรื่อยๆแต่น้อยลง
อืม เออ
ห้าถึงห้าถึงหกส่วนลดลดน้อยลงหน่อย
ลดลดลงที่ว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจเลยนะครับ
ลดลง เศรษฐกิจ
พี่มองว่ายังไงคนยุคนี้เขาทำไมเขาถึงแบบเออเลือกมาขอลูกไว้
พี่คิดว่าเขาเขาเขาการวางแผนเขาดีเด็กเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนกับผู้ใหญ่สมัยก่อนเด็กเดี๋ยวนี้มันเหมือนการครองชีพมากขึ้นการใช้จ่ายมากขึ้นมันส่วนนู่นส่วนนี้มากขึ้นเขาต้องคิดแล้วว่าการมีลูกสักคนหนึ่ง
อืม
เขามีลูกสักคนหนึ่งเขาต้องใช้จ่ายอะไร
อืม
แล้วถ้ามีมาแล้วเขาหนักกว่าเดิมลูกเขาลำบากเรียนหนังสือมีภาระ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้นะพี่เชื่อนะเด็กเดี๋ยวนี้เขาวางแผนเขาจะวางแผนมากขึ้นความคิดเขาจะจะมีมากขึ้น
อืม อืม
การวางแผนมากขึ้นวิวัฒนาการโลกใบนี้มันมากขึ้น
อืมอืม แม้โลกจะเข้าสู่ยุคออนไลน์นะครับแต่ว่าการไหว้พระในพื้นที่จริงในสถานที่ที่เป็นที่ดั้งเดิมก็ยังคงเป็นที่นิยมของชาวไทยนะครับในขณะเดียวกันด้านหนึ่งกระแสมูที่กำลังมาแรงก็ช่วยเพิ่มความหวังสร้างแรงบันดาลใจแต่สิ่งที่จะเดินไปพร้อมกันก็คือการทำงานของรัฐบาลเพราะนั่นคือชีวิตจริงที่จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์มากนะครับ รายงานเข้ามาจากศาลเจ้าพ่อเสือจะเห็นว่าแม้จะ